ใจเข้าค่ะยกแขนขึ้นสูงๆนะคะจนแขนมาติดกันแบบนี้ข้อศอกติดกันเลยนะยกสูงขึ้นไปจนกระทั่งข้อศอกแยกออกจากกันเราก็จะเริ่มนะคะวาดแขนออกไปทางด้านข้างนะคะกางศอกออกไปทางด้านข้างให้กว้างที่สุดเลยค่ะแล้วค่อยๆลดมือลงมาด้านหน้านะคะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะ มือประกบกันค่ะแล้วยกขึ้นไปให้แขนติดกันนะคะแล้วยกขึ้นไปสูงเลยหายใจเข้า หายใจออกวาดออกไปทางด้านข้างนะให้กว้างที่สุดเลยค่ะ หายใจเข้าค่ะยกแขนขึ้น หายใจออกกางออกไปด้านข้าง ขออีกสองรอบค่ะหายใจเข้า หายใจออก มีสติรับรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวนะคะและการหายใจของเรานะหายใจเข้าขึ้น